เรียกว่ากลายเป็นที่พูดถึงอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับทนายเดชากิติวิทยานันท์ทนายความของแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์เพราะการออกมาพูดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาของทนายหลายคนก็ออกมาแสดงความเห็นมากมายครับโดยเฉพาะคำกล่าวที่ว่าการเดินหน้าคดีนี้ต่อคือการสิ้นเปลืองงบประมาณแผ่นดินโดยไม่จำเป็น เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับทนายเดชากิติวิทยานันท์ทนายความชื่อดังทนายความของแตงโมนิดานะครับออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนหลังกรมสอบสวนคดีพิเศษเลื่อนการประชุมคดีการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์ออกไปโดยตั้งข้อสังเกตถึงความไม่ชอบมาพากลในกระบวนการที่เกิดขึ้นโดยทนายเดชาบอกว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยหน่วยงานรัฐจะต้องแจ้งล่วงหน้าหากจะเลื่อนการประชุมหรือแถลงข่าวแต่นี่เลื่อนแบบกระทันหันไม่มีเหตุผลชัดเจนแสดงว่ามีปัญหาภายในและไม่สามารถประชุมได้จริงทนายเดชาระบุว่าใน DSI เองก็มีความเห็นไม่เป็นเอกภาพโดยมีเพียงชุดของพันตำรวจตรีณัฐพลดิษยธรรมหัวหน้าคณะสืบสวนที่ผลักดันเรื่องนี้อย่างชัดเจนส่วนผู้บริหารระดับสูงอย่างอธิบดี DSI กลับไม่เคยให้สัมภาษณ์หรือแสดงจุดยืนทนายเดชาบอกนะครับว่าคดีนี้ศาลจังหวัดนนทบุรีได้มีคำพิพากษาไปแล้วและการนำคำพิพากษามาวิเคราะห์วิจารณ์ต่อสาธารณะโดยเจ้าหน้าที่รัฐถือเป็นเรื่องอันตรายศาลตัดสินแล้วว่าเป็นการกระทำเดียวกันที่เกิดบนเรือการสอบสวนจึงถือว่าจบลงไปแล้วการที่ DSI เดินหน้าต่อโดยไม่มีหลักฐานใหม่ก็เท่ากับไม่เคารพคำตัดสินของศาลทนายเดชายังตั้งข้อสังเกตเพิ่มเติมอีกนะครับว่าการพุ่งเป้าไปยังตำรวจภูธรภาคหนึ่งอย่างเจาะจงอาจกลายเป็นความขัดแย้งระหว่างหน่วยงานรัฐและเตือนว่าการใช้คำว่าสอบสวนทั้งที่ DSI ยังไม่ได้รับคดีนี้อย่างเป็นทางการก็อาจทำให้ประชาชนเข้าใจผิดได้ถ้าจะรับเป็นคดีพิเศษต้องใช้เสียง2 ใน 3 จากคณะกรรมการซึ่งเป็นเรื่องยากมากหากจะดันคดีนี้ต่อต้องมีหลักฐานใหม่ไม่ใช่นำคำพิพากษามาตีความเองโดยไม่มีมูลนอกจากนี้ครับทนายเดชายังวิจารณ์การให้ข้อมูลของบางบุคคลที่ออกสื่อเช่นนายอัจฉริยะและอาจารย์ปานเทพที่กล่าวหาว่าภาพถูกตัดต่อทั้งที่ศาลระบุเอาไว้แล้วว่าไม่มีการตัดต่อพร้อมแนะนำให้ประชาชนใช้วิจารณญาณว่าจะเชื่อคำพูดของใครระหว่างศาลหรือบุคคลที่ไม่มีอำนาจตามกฎหมายท้ายที่สุดครับทนายเดชาแสดงความเห็นว่าหากยังไม่มีหลักฐานใหม่การเดินหน้าคดีนี้ต่อคือการสิ้นเปลืองงบประมาณแผ่นดินโดยไม่จำเป็นและอาจกระทบต่อภาพลักษณ์ของกระบวนการยุติธรรมไทยอย่างรุนแรงอย่างไรก็ตามทนายเดชายังทิ้งท้ายอีกนะครับว่าถ้าไม่มีของใหม่ก็อย่ารื้อของเก่าเพราะศาลพูดไว้หมดแล้ว อย่างไรก็ตามครับภายหลังการออกมาพูดของทนายเดชากิติวิทยานันท์ครับล่าสุดเลยในรายการคนดังนั่งเคลียร์นะครับนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ครับประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมก็ออกมาเปิดใจเป็นครั้งแรกโดยบอกว่าทนายเดชาเนี่ยไม่รู้จริงแต่ออกมาพูดอย่างเรื่องอธิบดี DSI เขาไม่ได้มีหน้าที่ในการออกมาแถลงข่าวมาตอบสื่อมวลชนเรื่องของน้องแตงโมเพราะเขามอบหมายให้ทางด้านของพันตำรวจตรีณัฐพลดิษยธรรมเป็นคนแถลงแล้วการที่ทนายเดชาออกมาพูดแบบนี้เหมือนพูดไปเรื่อยเพื่อนแบบนี้ผมไม่อยากคบเพราะยิ่งคบยิ่งปวดหัวไม่อยู่กับร่องกับรอยหน้าที่ของตัวเองคืออะไรควรจะยืนหยัดข้างลูกความปกป้องลูกความหรือไม่เราต้องทำหน้าที่ตรวจสอบและถามค้านให้เป็นที่ประจักษ์แต่นี่อะไรยิ้มหวานหน้าบานเป็นกระด้งเลยหลังผู้ต้องหายกฟ้องนายอัจฉริยะกล่าวอีกนะครับว่าทำไมวันนี้ทนายเดชาถึงไม่มาดีเบตเพราะตนเนี่ยมีคำถามมากมายที่อยากจะถามทนายเดชาว่าอะไรที่ทำให้คุณเชื่อว่าแตงโมเดินไปปัสสาวะท้ายเรือแล้วตกเรืออันนี้คือข้อที่1ส่วนข้อที่2คุณเป็นนักกฎหมายระดับเนติบัณฑิตที่เป็นผู้เชี่ยวชาญการไม่มาวันนี้คือขี้ขลาดไม่กล้ายอมรับความจริงหรือไม่เมื่อถามว่าตนมีหลักฐานอะไรที่จะมาพิสูจน์ว่าแตงโมไม่ได้อยู่บนเรือและตกเรือในเวลา 22.34.10 นายอัจฉริยะก็บอกว่าจุดแรกเลยภาพที่ตำรวจออกมาแถลงเวลา 22:18 น.ว่าแซนนั่งอยู่ท้ายเรือซึ่งจริงๆแล้ว GPS ในเวลา 22.18 ตรงสะพานซังฮีมันเป็นเวลา 22:11 น.ไม่ใช่ 22.18 เพราะว่าถ้า 22.18 มันจะอยู่ที่แมคโคร3เสนซึ่งไม่รู้ว่ามันอยู่ในสำนวนหรือเปล่าแต่เขาอ้างว่าในคำพิพากษาของศาลมันจะมี 22.13 กับ 21.56 แต่เราสงสัยว่าในเวลา 22.18 ทำไมตำรวจต้องมีการไปแก้เวลาในกล้องวงจรปิดด้วยทั้งที่เบิกความในศาลบอกว่าไม่มีการแก้ไขเวลาซึ่งมันมีหลักฐานเวลาจริงอยู่ให้เห็นทำไมต้องมาแก้ให้มันสอดคล้องกันและที่สำคัญที่สุดคือเราพิสูจน์ได้ว่าไม่มีแซนนั่งอยู่ท้ายเรือในเวลาดังกล่าวในเวลา 22.11 อันนี้คือหลักฐานชิ้นที่1ส่วนหลักฐานชิ้นที่2คือ 22.13 ที่ศาลจังหวัดนนทบุรีมีคำพิพากษามาแล้วซึ่งกติกบอกว่าถ่ายรูปที่สะพานพระราม 8 ซึ่งจริงๆเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่นั่นซึ่งตาม GPS จะอยู่ที่อาคารรัฐสภาซึ่งคาดว่ารูปดังกล่าวมีการแก้ไขเวลาส่วน 21.56 ก็มีการพิสูจน์มาแล้วว่าภาพกติกกับแตงโมเป็นภาพตัดต่อซึ่งภาพนี้แซนเป็นคนถ่ายเองซึ่งก็ต้องบอกว่ารูปนี้สำคัญมากเพราะว่าถ้าพิสูจน์จริงๆแล้วว่าเป็นภาพตัดต่อแตงโมไม่ได้อยู่บนเรือเรื่องนี้เอ็นเกม